สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงสัญญาณเตือนที่น่ากังวลเกี่ยวกับเศรษฐกิจโลก แล้วก็เศรษฐกิจไทยในปี 2568 นะคะ เรามีข้อมูลจากหลายแหล่งเลยค่ะ ทั้งรายงาน Global Economic Prospects ของธนาคารโลก แล้วก็มีบทวิเคราะห์จากกรุงศรี Research แล้วก็ Morgan Stanley ด้วย ซึ่งทั้งหมดนี้ก็ชี้ไปในทิศทางเดียวกันว่ามีความท้าทายรออยู่ไม่น้อยเลย
ใช่ครับ วันนี้เราจะมาลองสกัดประเด็นสำคัญกันดูนะครับว่าอะไรเป็นหัวใจของปัญหาจริง ๆ แล้วผลกระทบมันจะไปตกที่ใครบ้าง โดยเฉพาะสหรัฐกับบ้านเรา แล้วมันมีความหมายยังไงกับการเติบโตทางเศรษฐกิจ ความมั่นคงอะไรพวกนี้ในระยะข้างหน้าครับ
ค่ะ เริ่มที่ภาพใหญ่กันก่อนเลยนะคะ ธนาคารโลกนี่เขามองค่อนข้างน่ากังวลเหมือนกันนะคะ คาดว่าเศรษฐกิจโลกปี 68 อาจจะโตแค่ 2.3%แล้วก็อาจจะกลายเป็นทศวรรษที่โตช้าที่สุดตั้งแต่ทศวรรษ 1960 เลย
ครับ
อะไรคือปัจจัยเบื้องหลังภาพที่ดูน่ากังวลขนาดนี้คะ
ปัจจัยหลักๆ เลยก็คือความตึงเครียดทางการค้าที่มันสูงขึ้นครับ โดยเฉพาะผลกระทบจากนโยบายภาษีของสหรัฐ บวกกับความไม่แน่นอนเชิงนโยบายที่มันกระจายไปทั่วโลกเลยตอนนี้ อันนี้น่าเป็นห่วงมากนะครับ โดยเฉพาะกลุ่มประเทศตลาดเกิดใหม่แล้วก็กำลังพัฒนา หรือ EMDES เพราะมันกระทบเรื่องการจ้างงาน การลดความยากจนโดยตรงเลย แล้วก็การลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศ หรือ FDI ก็ดูเหมือนจะมีแนวโน้มลดลงด้วย ยิ่งประเทศที่เขาเปราะบางอยู่แล้ว มีข้อขัดแย้งภายใน สถานการณ์ยิ่งน่ากังวลเข้าไปใหญ่ครับ
ความไม่แน่นอนระดับโลกที่ว่านี่ แน่นอนว่าก็ส่งผลกระทบมาถึงเศรษฐกิจใหญ่อย่างสหรัฐด้วยใช่ไหมคะ ข้อมูลจาก Morgan Stanley นี่เขาชี้ให้เห็นภาพตรงนี้ยังไงบ้างคะ
ชัดเจนเลยครับ Morgan Stanley เขาคาดว่าการใช้จ่ายของผู้บริโภคในสหรัฐเนี่ยจะแผ่วลง คือโตเหลือแค่ประมาณ 3.7%ในปี 68 จากที่เคยโต 5.7%ในปี 67
โอ้ลดลงเยอะเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ สาเหตุก็เพราะว่าตลาดแรงงานเริ่มเย็นลง เริ่มชะลอตัว ประกอบกับมีความเป็นไปได้ว่า เงินเฟ้ออาจจะเร่งตัวขึ้นอีกจากเรื่องภาษีนำเข้า แล้วก็ความไม่แน่นอนต่างๆ ที่มันรุมเร้าเข้ามาครับ
แล้วผลกระทบต่อคนอเมริกันเองนี่มันเท่ากันหมดไหมคะ หรือว่ามีกลุ่มไหนที่น่าเป็นห่วงเป็นพิเศษ
อ๋อ มีความแตกต่างกันครับ กลุ่มรายได้สูงเนี่ยเขาอาจจะยังพอปรับตัวได้ แต่กลุ่มรายได้น้อยถึงปานกลาง อันนี้น่าจะได้รับผลกระทบหนักกว่า เพราะว่าราคาสินค้ามันสูงขึ้นไงครับ ขณะที่ตลาดอสังหาริมทรัพย์เองก็ยังดูซบเซาอยู่ จากเรื่องดอกเบี้ยสูง ส่วนธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดเองก็อยู่ในภาวะที่เรียกว่าตัดสินใจลำบากเหมือนกัน คือต้องพยายามคุมเงินเฟ้อที่อาจจะพุ่งขึ้นจากภาษี ทั้งๆที่เศรษฐกิจก็เริ่มส่งสัญญาณชะลอตัวแล้ว
ที่ Morgan Stanley เขามองว่าเฟดอาจจะตรึงดอกเบี้ยไปจนถึงมีนาคม 2569 เลย อันนี้ดูจะสวนทางกับที่ตลาดคาดการณ์กันพอสมควรเลยนะคะ
ครับ เป็นมุมมองที่น่าสนใจทีเดียว เหตุผลหลักๆ ก็คือความกังวลว่าแรงกดดันเงินเฟ้อจากภาษีเนี่ยมันอาจจะอยู่นานกว่าที่คิดทำให้เฟดต้องใช้ความระมัดระวังสูงมาก ในการพิจารณาลดดอกเบี้ย แม้เศรษฐกิจจะชะลอก็ตามครับ
ค่ะ พอเห็นภาพสหรัฐแล้วกลับมามองบ้านเราบ้างนะคะ ตัวเลข GDP ไตรมาสแรกปี 68 ที่โต 3.1%เนี่ย ตอนแรกดูเหมือนจะดี แต่กรุงศรีรีเสิร์ชเขากลับมองว่ามีจุดเปราะบางซ่อนอยู่ จุดไหนที่น่ากังวลเป็นพิเศษคะ
ใช่ครับ คือถึงแม้ตัวเลขรวมมันจะดูดี แต่ถ้าไปดูไส้ในแล้วก็น่าห่วงอยู่ การบริโภค การลงทุนเอกชน ยังดูแผ่วๆ ส่วนการส่งออกที่มันพุ่งขึ้นมาแรงๆ ถึง 13.8%เนี่ย ก็มีข้อสังเกตว่าอาจจะเป็นแค่การเร่งส่งออกเพื่อหนีผลกระทบจากภาษีหรือเปล่า ไม่ใช่การฟื้นตัวของอุปสงค์จริง ๆ เพราะถ้าไปดูภาคการผลิต มันยังโตแค่ 0.6%เองครับ
อ๋อ ค่ะ อย่างนี้ทางสภาพัฒน์เขามองแนวโน้มปี 68 ทั้งปีไว้อย่างไรบ้างคะ
สภาพัฒนาหรือ NSDC เนี่ยเขาก็ประเมินไว้หลายฉากทัศน์เลยครับ กรณีฐานเขาคาดว่าเศรษฐกิจไทยจะโตได้ประมาณ 1.8%อันนี้อยู่บนสมมุติฐานว่ามีการปรับขึ้นภาษีบางส่วนนะครับ แต่ถ้าเกิดผลกระทบจากภาษีมันรุนแรงกว่าที่คาดไว้ อาจจะโตได้แค่ 1.3%
โห น้อยลงไปอีก
ครับ แต่ในทางกลับกัน ถ้าไม่มีการขึ้นภาษีเลย ก็อาจจะโตได้ถึง 2.3%คือมันมีความไม่แน่นอนสูงมาก ทางกรุงศรีรีเสิร์ชเขาถึงกับเรียกลักษณะนี้ว่า scenarioception
อ๋อ scenarioception
ใช่ครับ คือมันเป็นความเสี่ยงจากปัจจัยภายนอกเรื่องภาษีเนี่ยแหละครับ มาซ้อนทับกับจุดอ่อนภายในที่เรามีอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเชิงโครงสร้าง การฟื้นตัวของท่องเที่ยวที่ยังไม่เต็มที่ หรือประเด็นเรื่องการดำเนินนโยบายต่างๆ มันเลยทำให้ภาพรวมมีความเสี่ยงสูงขึ้นไปอีก ล่าสุดทางกนงหรือคณะกรรมการนโยบายการเงิน ก็ยังคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ที่ 1.75%ก็สะท้อนความไม่แน่นอนที่สูงมากจริง ๆ ครับ
ค่ะ ฟังดูแล้วนโยบายการค้าโลก โดยเฉพาะเรื่องกำแพงภาษีนี่ เป็นตัวแปรสำคัญจริง ๆ นะคะ ที่ส่งผลกระทบเป็นวงกว้างเลย
มีนัยสำคัญมากครับ นักวิเคราะห์เขามองว่านี่ไม่ใช่แค่การปรับเปลี่ยนทางการค้าแบบธรรมดาธรรมดา แต่เปรียบเสมือนเป็นแรงกระแทกเชิงโครงสร้างต่อเศรษฐกิจโลกเลยทีเดียว มีการประเมินกันว่าการค้าโลกอาจจะหดตัวได้ถึง 5.5 ถึง 8.5%นะครับ เทียบกับช่วงก่อนที่จะมีความตึงเครียด โดยเฉพาะห่วงโซ่มูลค่าโลกหรือ GBCs ในกลุ่มขนส่ง แล้วก็อิเล็กทรอนิกส์อาจจะโดนหนักถึงขั้นหดตัว 12-16%เลยทีเดียว
โห แล้วผลกระทบที่ตามมาคืออะไรบ้างคะ นอกจากการค้าที่ลดลง
ก็เกิดการเปลี่ยนแปลงเส้นทางการค้า หรือที่เรียกว่า trade diversion อย่างชัดเจนครับ เราอาจจะเห็นจีนพยายามส่งออกผ่านประเทศที่สามมากขึ้น เช่น เม็กซิโก หรือเวียดนาม เพื่อจะเข้าตลาดสหรัฐ แต่ว่านั่นมันก็ทำให้ต้นทุนสูงขึ้น ระบบการค้าโดยรวมก็จะซับซ้อนขึ้น แล้วก็โปร่งใสน้อยลง ที่สำคัญเลยคือ มีการประเมินว่าจะเกิดการสูญเสียสวัสดิการทางเศรษฐกิจ หรือ welfare loss อย่างมีนัยสำคัญ ทั้งในสหรัฐเองอาจจะเสียไป 2-4%จีนก็ราวๆ 1.5%แล้วกลุ่มอาเซียนเราก็ถูกระบุว่าอยู่ในกลุ่มที่ได้รับผลกระทบหนักเหมือนกันครับ
ถ้าให้สมุนไพรประวัติสำหรับปี 2568 ก็คือ เศรษฐกิจโลกกำลังชะลอตัวชัดเจนจากมรสุมทางการค้า ความไม่แน่นอนต่างๆ สหรัฐเองก็เผชิญแรงกดดันทั้งด้านการบริโภค แล้วก็นโยบายการเงินที่ตัดสินใจยาก ส่วนเศรษฐกิจไทยเราเองก็มีความเสี่ยงทั้งจากภายนอก แล้วก็ปัญหาภายในที่รอการแก้ไขอยู่ ซ้อนทับกันไปหมดเลยนะคะ
ถูกต้องครับ เป็นภาพที่ค่อนข้างเปราะบางจริง ๆ แล้วก็มีประเด็นที่น่าขบคิดต่อไปอีกนะครับ คือนอกเหนือจากผลกระทบโดยตรงจากเรื่องภาษีแล้วเนี่ย การที่โลกกำลังเปลี่ยนทิศทางไปสู่สิ่งที่เรียกว่า friendshoring มากขึ้น คือการเลือกคบค้ากับประเทศที่เป็นพันธมิตรกัน ควบคู่ไปกับการแข่งขันทางเทคโนโลยีที่มันดุเดือดขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะเรื่อง AI ปัจจัยเหล่านี้มันจะเข้ามาปรับเปลี่ยนภูมิทัศน์ทางเศรษฐกิจ แล้วก็ห่วงโซ่อุปทานโลกในระยะยาวไปเลย อันนี้อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนที่สร้างผู้ชนะแล้วก็ผู้แพ้รายใหม่ ๆ ขึ้นมาได้ ซึ่งภาพเหล่านี้อาจจะยังไม่ชัดเจนนักในการคาดการณ์ณปัจจุบันก็ได้ครับ